น้าเกือ หวัดดีครับผม
สวัสดี
ทำอะไรกิน ทำอะไรกิน
แกงข้าวปุ้น
ฮะ
แกงข้าวปุ้น แกงขนมจีน
แกงขนมจีน
สวัสดี บ่แม่น เขาจะแกงตัวจังได๋วะ หาได้ก็เลยตัวมันไม่แกง แกงข้าวปุ้น ขนมจีน
โอ้ อร่อย อร่อย แกงข้าวปุ้น โอเค ครับ วิถีอีสานบ้านเฮาเด้อ มาดูแต่ละบ้านครับ
โอ้ย ยายแล้วแถมของไปแรงแจงนี่
ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไรกิน
โอ้ย ไม่มี ต้มมะเขือ
ต้มมะเขือ อ๋อ อากาศดีเนาะ
เออ
นี่ครับ อากาศอีสานครับ นี่ น้าโรจน์ครับ เห็นหมดเลยครับ น้าโรจน์สายบาดาลไม่อยู่นะครับ
บาดาล บาดาล
อยู่นะครับ วันนี้ว่าจะมาหาน้าโรจน์ ก็เลยมาเจอน้าบัวก่อนครับ นี่อากาศติดลบ 22 องศานะครับที่นี่ หนาวมากครับ ครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ จะเป็นอะไรครับ เจอกันครับ